สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวที่นางแบบชาวไต้หวันนะครับ คุณไช่หวีซินเนี่ยเขาไปรักษาอาการนอนไม่หลับที่คลินิกแห่งหนึ่ง แล้วหมอเนี่ยทำการฉีดยา Propofol หรือยาน้ำนมเข้าไปทางหลอดเลือด ต่อมาเนี่ยเขาเกิดอาการชักนะครับ แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลอยู่ 10 กว่าวัน อาการไม่ดีขึ้นมีสมองมันตายไปแล้วนะครับ ทางครอบครัวก็ต้องทำใจนะครับ หยุดการพยุงชีพของเขาแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตครับ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ Propofol คืออะไร มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ แล้วจริงๆเขามีการใช้แบบไหนที่ปลอดภัยไหมนะฮะ วันนี้ผมอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณไช่อุ๋ยซิน แล้วก็คนที่ติดตามเขามาตลอดเวลาด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ Propofol เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนอาจจะเคยคุ้นหูนะครับ เพราะว่ามันคือยาตัวที่ทำให้ไมเคิลแจ็กสันเนี่ยเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการใช้อย่างผิดเยอะพอสมควร ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังว่าเขาไปใช้ผิดยังไงนะครับ ขอเริ่มเรื่องของคุณไช่หวีซินก่อนนะครับ เขาเนี่ยเป็นนางแบบอายุ 40 ปีแล้วนะครับ แต่ว่ายังดูสาวอยู่นะฮะ เขาเนี่ยก็มีอาการนอนไม่หลับนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเขามีการดูแลรักษาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ มียาตัวไหนทานอยู่หรือไม่ แต่เขาก็เลือกที่จะไปคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ เป็นหมอที่ดังมากๆของที่นั่นนะครับ แล้วก็ออกทีวีด้วย มีชื่อเสียงด้วยนะครับ แถมยังมีฉายาที่ฟังแล้วสุดประหลาดเลยนะครับ คือฉายาว่าเทพดูดไขมันนะครับ อีกฉายาคือหมอผู้คืนความอ่อนเยาว์ให้กับคนไข้นะครับ โดยหมอท่านนี้เนี่ยก็เลือกที่จะฉีดยา Propofol ให้กับคุณไช่หวีซินนะครับ ฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่จะอยู่ในห้องเฝ้านะครับ เขากลับให้ผู้ช่วยที่เป็นผู้ชายเนี่ยเฝ้าอยู่ ต่อมาเกิดการชักครับ ชักแล้วก็พยายามช่วยนะครับ ช่วยไปก็ไม่รอดนะครับ ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยสัญญาณชีพมันก็ไม่มี ก็มีการปั๊มหัวใจมีอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เข้าการรักษานะครับ ในขณะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำให้การหายใจกลับมาเป็นปกติด้วยเครื่องช่วยหายใจนะครับ หัวใจกลับมาเต้นแล้วนะครับ แต่สมองเนี่ยขาดออกซิเจนไปนานแล้วนะฮะ ผ่านไป 10 กว่าวันก็ยังไม่ฟื้นนะครับ ก็เจอว่าน่าจะมีภาวะสมองมันตายไปแล้ว ทางครอบครัวก็ยุติการช่วยเหลือนะครับ ซึ่งก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมามากมายนะครับ ทางเพื่อนๆของคุณไช่หวีซินเนี่ยก็คิดว่ามันยังเร็วเกินไปนะครับ คิดว่าไม่อยากจะให้ถอดเครื่องพยุงชีพนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีโอกาสฟื้นขึ้นมาได้นะครับ แต่ตรงนั้นก็คงเป็นรายละเอียดที่จะต้องไปดูกันว่ามีภาวะสมองตายจริงหรือไม่นะครับ มีการบันทึกทางการแพทย์ไว้หรือเปล่า เพราะถ้ามีเนี่ยสิ่งที่ครอบครัวทำก็ถือว่าถูกต้องนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ยก็แน่นอนครับ มันจะมีเรื่องของเงินประกันชีวิตที่เข้ามาเกี่ยวอีกเยอะแยะเลยนะฮะ อันนี้คือเรื่องราวของเขานะครับที่เกิดขึ้น มันน่าจะมีหลายคนเนี่ยสงสัยว่า เฮ้ย แล้วไอ้ Propofol เนี่ยมันคืออะไรทำไมคนถึงไปฉีดกันนะครับต้องบอกว่าในทางการแพทย์เรามีการใช้ Propofol จริงๆเราจะใช้เป็นยานำสลบนะครับคือสมมุติว่าเราต้องเข้าการผ่าตัดนะครับเราทำการผ่าตัดเราทำหัตถการต่างๆที่มันใช้เวลานานนะครับเราก็จะฉีด Propofol ให้เขาหลับไปหรือใน ICU นะครับคนไข้ใน ICU เนี่ยบางทีเราก็จำเป็นจะต้องใช้ Propofol เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีการตื่นกลัวนะครับหายใจไม่เป็นจังหวะนะครับแล้วก็แน่นอนถ้าใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่เนี่ยบางทีหายใจแล้วต้านกับเครื่องนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อเขาได้นะครับก็จะมีการใช้ Propofol อีกกรณีหนึ่งที่เราใช้ก็คือกรณีที่เรามีภาวะชักแล้วมันไม่หยุดนะครับชื่อว่า status epilepticus นะครับ แต่พูดมาถึงตรงนี้บางคนคงงงเฮ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ยคุณไช่อุ๋ยซินใช้ยาตัวนี้แล้วชักไม่ใช่เหรอแล้วนี่เอามาใช้เป็นยากันชักได้ไง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า โดยทั่วไปมันจะมีผลข้างเคียงบางอย่างที่ทำให้เกิดการชักได้นะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราไม่ค่อยเจอ นะครับเราไม่ค่อยเจอได้น้อยแสดงว่าคุณไช่หวีซินเนี่ยจะต้องเป็นคนโชคร้ายจริงๆที่เจอภาวะนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยเราสามารถใช้ในการรักษาอาการชักที่มันไม่หยุดได้ถ้าเราใช้ยากันชักธรรมดาไม่อยู่เราก็จะมีการใช้ Propofol ร่วมด้วยนะครับ นี่คือการใช้ในทางการแพทย์ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดว่ามันทำงานยังไงนะครับออกฤทธิ์เร็วแค่ไหนแล้วมันมีปัญหาอะไรอีกนะครับเดี๋ยวขยักไว้อีกตอนหนึ่งแต่ตอนนี้อยากจะพูดอย่างหนึ่งก่อน ในเมื่อมันเป็นยาอันตรายขนาดนี้แล้วอ่ะทำไมยังมีการใช้ที่คลินิกได้ ต้องบอกอย่างครับ มันไม่ควรมีตั้งแต่แรกครับ Propofol ไม่ควรมีที่คลินิกครับ ไม่ควรมีนะฮะเพราะว่ามันอันตรายแล้วขนาดในโรงพยาบาลเวลาเราจะให้ยาตัวนี้อย่างถ้าผมเป็นคนสั่งให้คนไข้ใน ICU ใช้ตัวนี้เนี่ย ยังต้องมีการวัดสัญญาณชีพตลอดเวลาแน่ใจว่าคนไข้หายใจและส่วนใหญ่เนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อให้การันตีว่าถ้าเกิดคนไข้ไม่หายใจเครื่องมันก็ต้องทำงาน หายใจแทนคนไข้ได้ นะครับแล้วก็มีการวัดสัญญาณชีพมีทุกอย่างมีการเจาะเลือดอยู่เรื่อยๆนะครับมันต้องมีคนที่มีความเชี่ยวชาญในการตรวจติดตามแล้วถ้าใช้ในการผ่าตัดต่างๆไม่ว่าจะหัตถการขนาดเล็กขนาดใหญ่จะต้องมี วิสัญญีแพทย์อยู่เสมอไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับหรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีพยาบาลชำนาญการทางด้านของการทำวิสัญญีนะครับจะต้องมีพยาบาลชำนาญการเท่านั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครก็ได้นะแล้วพยาบาลก็ทำงานคนเดียวไม่ได้ก็ต้องมีหมอมาคุมอีกคนหนึ่งอยู่ดีนะครับนี่คือมาตรฐาน ดังนั้นแล้วเนี่ยในคลินิกต่างๆบางทีนะครับเขามีการลักลอบเอาไปใช้ โดยไม่มีคนที่เขาดูแลเฝ้าได้อย่างดีคนที่ดูแลเฝ้าเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้เลยด้วยซ้ำไปอย่างกรณีนี้คือให้เจ้าหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งเฝ้าไว้แต่ว่าเขาคือใคร มีความรู้ด้านนี้หรือเปล่า ก็บอกไม่ได้ครับ อาจจะไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ หมอที่เฝ้าคนไข้คนนี้ เขามีความเข้าใจเรื่องนี้จริงหรือเปล่า เพราะว่าบางทีนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่หมอทุกคนที่จะดูแลคนไข้ที่ได้รับ Propofol ได้นะครับ อย่างตอนที่ผมทำงานอยู่เนี่ยครับทุกๆปีเนี่ยมันจะต้องมีการทำแบบทดสอบบนออนไลน์ของโรงพยาบาลเพื่อให้เราเรียนรู้เรื่องยาตัวเนี้ยพวกนี้ต่างๆ แล้วก็ต้องสอบด้วยว่าเฮ้ยคุณเข้าใจจริงหรือเปล่า ถ้าจะใช้ในกรณีนี้คุณต้องทำอะไรบ้าง ต้องตรวจอะไรบ้าง อันเนี้ยมีทุกปีนะครับ ถ้าหมอคนไหนจะใช้ยาก็ต้องทำแบบทดสอบนี้ นะครับไม่ใช่อยู่ๆเฮ้ยคุณเป็นหมอหมออะไรก็ได้ใช้ไปเลย อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของ Propofol แล้วเขาไปใช้ผิดวิธี เหตุผลที่เขาไปใช้ผิดวิธีเนี่ยคือ Propofol เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์หรือผลอย่างหนึ่งที่ทำให้บางคนเนี่ยหลับเร็วหลับลึกและฝันดี ตื่นมารู้สึกดี นะครับเขาเลยเอาผลตรงนี้มาใช้ นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในคลินิกเถื่อนต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกชื่อ Propofol ว่า Propofol อย่างในกรณีนี้เขาเรียกว่ายาน้ำนม เพราะว่าสีของมันเนี่ยคือสีขาวเหมือนน้ำนมเปียบเลยนะครับ มันก็เลยถูกเรียกว่ายาน้ำนมนะครับ เขาก็ไปใช้ตามคลินิกต่างๆ เพื่อการนี้ แล้วผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคนไทยอ่ะก็มีคนใช้พวกนี้ผิดนะครับ เหตุผลที่เขาใช้ผิดทำไมบางคนก็ถามทำไมเขาไม่ให้ยานอนหลับตัวอื่นแบบยากินอะไรก็ได้น่ะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า บางคนเนี่ยเครียดมากกินยานอนหลับจนดื้อแล้ว บางคนติดยาเสพติดมานาน ดื้อแล้วให้อะไรมันก็ไม่หลับ กินยาก็ไม่หลับ กินเข้าไปหลายเม็ดก็ไม่หลับ ก็เลยต้องถึงขั้นใช้ Propofol ไงครับ เพราะว่ามันหลับเร็วมาก แล้วก็มันเพิ่มขนาดได้เรื่องรวดเร็วถ้าเราฉีดเข้าไปนะครับ แถมมันยังฝันดีอีก คนก็เลยแอบเอาตัวนี้ไปใช้ บางคนใช้ครั้งแรก แล้วคิดว่าเออดี แล้วเดี๋ยวจะไม่น่าจะติด มันไม่ติดหรอกครับ แต่ปัญหาคือคุณใช้อย่างอื่นคุณก็จะนอนไม่หลับแล้วครับ คุณก็ต้องหันมาใช้ Propofol ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ จริงๆเนี่ยไมเคิลแจ็กสันก็เป็นแบบนั้นครับ เขามีความกดดันสูงมากในฐานะศิลปินระดับโลก ในขณะนั้นเป็นศิลปินป๊อปสตาร์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ มีความเครียดที่นอนไม่หลับก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้โดยหมอเข้ามาฉีดให้ที่บ้านนะฮะ สุดท้ายหมอก็ โชคร้ายไปนะครับ เพราะว่ากระทำการที่มันผิดจรรยาบรรณนะครับ ตัว Propofol เนี่ย <coughs> ต้องบอกว่ามันสามารถทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยเสียได้นะ เพราะว่าค่าความเป็นกรดด่างของ Propofol เนี่ยมันสูงมันเป็นด่าง pH เนี่ยประมาณ 7-8.5 ซึ่งส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างไปทาง 8 ซะด้วยซ้ำไปผมเคยเอาไอ้กระดาษลิตมัสไปวัดนะครับ ก็ได้ด่างแบบ จ๋าๆเลยนะฮะคือประมาณ 8.5 บางอัน 9 ด้วยนะครับสูงมากดังนั้นการที่มันเป็นด่างมากๆเวลาฉีดเข้าไปในหลอดเลือดเนี่ยมันจะมีการระคายเคืองแสบหลอดเลือดมากถ้าใครเคยโดนฉีดก็จะรู้เลยนะครับมันแสบเขาจะให้ที่เส้นที่แขนแล้วแสบไปทั้งอันเนี่ย จนกระทั่งมันจะร้อนร้อนเลยนะครับแต่ตื่นมาก็จะหายไปนะครับถ้าคุณนานๆฉีดทีเพราะว่าผ่าตัดเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณฉีดประจำเนี่ยไอ้หลอดเลือดเส้นนั้นอ่ะมันเสียมันจะตีบตัน หรือบางคนก็เกิดเป็นลิ่มเลือดอยู่ในหลอดเลือดตัวนั้นด้วยนะครับนี่คือปัญหาแล้วทำให้บางคนหาเส้นไม่เจอ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้ผมพูดชื่อไม่ได้จริงๆนะครับในประเทศไทยมีคนที่มีชื่อเสียง แล้วก็ ถ้าพูดไปทุกคนรู้จักแน่ๆหลายคนด้วย ได้รับการฉีด Propofol เพื่อการนี้โดยเฉพาะ แล้วไม่ได้ไปฉีดที่คลินิกนะครับ ต้องมาฉีด สถานที่ที่เขากำหนดไว้ ตรงนี้ผมถือว่าคุณต้องไปหาเองเพราะว่าถ้าพูดชื่อไปนี่คือ โอ้โดนหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับไม่สามารถบอกได้ว่าคือใครนะครับเอาไปหาเอาเองแล้วกันถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับแต่ต้องบอกไว้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องคนที่เขารับการฉีดก็รู้ด้วยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ นะครับ เป็นระดับ VVIP เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าไม่ VVIP ก็คงไม่ทำหรอกนะครับเรื่องนี้ นะดังนั้นนี่คือปัญหาว่าทำไมคนถึงไปใช้ Propofol นะครับมันหลับเร็วหลับฝันดีมีความเครียดเยอะๆใช้ยามาหลายตัวไม่ได้ผลก็มาจบที่ตัวนี้นะครับคลินิกเสริมความงามเนี่ยที่ไต้หวันเนี่ยเขาก็อาจจะใช้ตรงนี้เป็นตัวชูโรงว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากได้ยาตัวนี้นะมาคลินิกเราก็มีบริการเหมือนกันเพราะไปโรงพยาบาลคุณไม่ได้หรอกยาพวกนี้เพราะว่าหมอเขาจะให้ยาตัวนี้ก็ต่อเมื่อคุณต้องใส่ท่อช่วยหายใจคุณจะต้องมีการผ่าตัดคุณจะต้องมีการเข้า ICU เขาไม่มาให้เพราะคุณนอนไม่หลับหรอก นะครับนะนี่ปัญหา ตอนนี้มาเข้าเรื่องกันแล้วว่า Propofol มันทำงานยังไงแล้วมันมีผลอะไรยังไงบ้างนะครับเรื่องนี้ผมจะเล่ารายละเอียดที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ ถึงแม้ว่าจะเป็นหมอก็ตามถ้าไม่เคยใช้ยาตัวนี้มาก่อนก็อาจจะไม่ทราบนะครับ Propofol อย่างที่บอกครับ pH มันอยู่ที่ 7-8.5 หรือบางอันก็สูงกว่านั้นนะครับ ตัวมันเองเนี่ยมันเป็นไขมันนะครับแล้วมันไม่ละลายน้ำด้วยมันเลยต้องผสมกับตัว emulsifier ตัวหนึ่งที่ทำให้มันสามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับตัว emulsifier นั่นก็คือ เลซิทินที่มาจากไข่หรือบางชนิดใช้ตัว soy protein นะครับก็คือ จากถั่วเหลืองนี่แหละดังนั้นแปลว่าถ้าใครแพ้ของพวกนี้ฉีด Propofol ไม่ได้นะครับ ฉีดไม่ได้มันจะแพ้รุนแรงได้เลยนะครับ Propofol เนี่ย มันละลายในไขมันได้ดีมากมันละลายในน้ำไม่ค่อยได้มันละลายในไขมันได้ดีนะครับสมองเราเนี่ยคือก้อนไขมันถูกไหมฮะงั้นเวลาที่เราฉีดเข้าหลอดเลือดปุ๊บ มันจะมีแสบๆแป๊บเดียวนะแล้วมันวิ่งเข้าไปที่สมองมันเข้าสู่สมองได้อย่างรวดเร็วทำให้มันออกฤทธิ์เร็วภายในประมาณสัก30วินาทีก็ออกฤทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามันยังไม่ออกฤทธิ์ในตอน30วินาที ถามว่าเฮ้ยแล้วเป็นอะไร มันมีไม่กี่อย่างครับ อย่างแรกคนนั้นทนยาแล้วนะครับ คือใช้ยาบ่อยจนกระทั่งทน อย่างที่2นะครับ เส้นมันแตก ไอ้หลอดเลือดที่คุณจิ้มไว้เนี่ย มันอาจจะรั่วออกไปข้างนอกทำให้มันแตก แล้วเลือดแล้วยามันก็ไม่ไปถึงสมองนะครับ ก็มีปัญหาได้ แล้วถามว่ายาเนี่ยรั่วออกนอกเส้นเลือดจะเกิดอะไรขึ้น เนื้อเยื่อรอบๆตายได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นด่างสูงมาก มันแสบมากนะครับ ดังนั้นหมอบางคนเขาจะมีเทคนิคพิเศษนะครับ คือให้ยาชาไลโดเคนเข้าไปทางหลอดเลือดดำ ก่อนนะครับ สำหรับผมเวลาจะให้ในกรณีที่ต้องทำการผ่าตัดเนี่ย ผมก็จะมีเพื่อนวิสัญญีคนหนึ่งที่ผมไว้ใจเขาแล้วผมก็จะบอกเขาว่าเอ้ยผมขอไลโดเคนด้วยนะ คือเขาก็จะเอาสายรัดมารัดแขนข้างที่จะให้นะครับ คือ tourniquet นะครับ รัดไว้ปุ๊บ แล้วก็ฉีดยาชาเข้าไปทางหลอดเลือด ถามว่าทำไมต้องรัด เพราะว่าถ้าเกิดคุณฉีดโดยที่คุณไม่รัดเนี่ย ไอ้ไลโดเคนตรงนี้มันวิ่งขึ้นสมองเหมือนกัน แล้วก็จะเกิดอาการหูวิง วิงวิงรู้สึกเมาเมามึนๆนะครับ แล้วคนเขาจะไม่ชอบนะครับนั้นเราจะฉีดเข้าไปก่อนสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็ฉีด Propofol ตามไป มันก็จะไม่ค่อยแสบเท่าไหร่นะครับ หรือบางคนก็บอก เอ้ยไม่เป็นไรมันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หลับนะครับ ก็ตอนฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะแสบ ระหว่างนั้นก็เอามือถูๆตรงบริเวณเส้นก็จะลดอาการแสบร้อนได้บ้าง ในขณะที่เดินยาอยู่นะครับ ยาตัวนี้ออกฤทธิ์ภายในประมาณสัก 30 วินาที คุณก็จะหลับเลย หลับอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็นั่นคือ การทำงานของมันนะครับ มันจะไปกระตุ้น สิ่งที่เรียกว่า gamma aminobutyric acid A หรือ GABA A receptor นะครับ ตัวนี้จะทำให้สมองของเราเนี่ยสงบนะครับ แล้วมันจะมีอีกกลไกหนึ่งซึ่งบางคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือมันไปยับยั้งการกระตุ้นของ ระบบประสาทที่เรียกว่า NMDA ก็คือลดกลูตาเมตนะครับ กลูตาเมตคือสิ่งที่กระตุ้นประสาทนะครับ กาบาเนี่ยคือสิ่งที่กดประสาทนะครับ ดังนั้นมันเสริมการกดประสาทลดการกระตุ้น มันก็เลยทำให้มันออกฤทธิ์เร็วมากนะครับ บางคนอาจจะคุ้นๆ NMDA เอ๊ะ เคตามีนนี่หว่าใช่ไหมฮะ คือใช่ครับ เคตามีนเนี่ยมันไปยุ่งกับตัว NMDA นี่แหละนะครับ แต่ตัว Propofol ก็ยุ่งกับมันด้วย เพียงแต่มันไม่ดีเท่ากับตัวเคตามีนนะครับอ่ะแต่ก็ เป็นแบบนี้แหละครับที่เราใช้กันนะฮะ นี่คือกลไกการออกฤทธิ์ของมันนะครับ แล้วมันจะหมดฤทธิ์ค่อนข้างเร็ว ถ้าเกิดเราฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วเราปล่อยไว้เฉยเนี่ยประมาณสัก 3-10 นาทีมันก็หมดฤทธิ์แล้ว คนไข้ก็จะตื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายครั้งเราจะต้องมีการ drip ก็คือค่อยๆ หยดมันลงไปเรื่อยๆ เพื่อต่อเนื่องให้คนไข้เนี่ยเขาหลับอยู่ได้นาน แล้วพอเขาจะตื่นค่อยๆ ลดยาลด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 แล้วเขาก็จะตื่นขึ้นมา ซึ่งผมไม่รู้ว่าในคลินิกของหมอคนนี้เขาทำแบบนี้หรือเปล่า หรือเขาทำยังไงกันแน่นะครับ ในขณะที่เราให้ยาตรงนี้จะต้องมีการ วัดชีพจรอยู่เสมอ ต้องดูว่าเขาหายใจหรือเปล่า เพราะไม่ฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแย่เลยนะครับ ผลเสียของมันเกิดอะไรได้บ้างนะครับ แน่นอนมันเป็นยาสลบ มันทำให้เราเนี่ย ไม่รู้ตัวนะครับ แล้วบางคนเกิดอาการไม่หายใจหยุดหายใจได้ก็ตายได้นะครับ บางคนหัวใจหยุดเต้น นะฮะถ้าฉีดบางคนเนี่ยความดันตกเลยนะฮะความดันตกนี่คือก็เสียชีวิตได้นะครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งยวดที่เราจำเป็นจะต้องดูต่อเนื่องแบบใกล้ชิดมากๆ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ผลต่อระบบประสาทอย่างอื่นก็คือ เนื่องจากมันทำให้ฝันดี แต่ก็ไม่ได้ทุกคนที่จะฝันดีครับ บางคนก็ฝันร้าย บางคนก็ฝันแล้วโหมันวุ่นวายไปหมด ตื่นมาก็ยังมีอาการหลอนๆอยู่เลยนะครับ นี่ก็เจอได้ อาการชักก็เจอได้เหมือนกันนะครับ ชักที่เป็นเนี่ยมักจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยเราเรียกเป็น myoclonus นะครับ ก็คือเราเจอได้ ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอในช่วงที่กำลังจะตื่น ก็คือยามันเริ่มหมดจากร่างกายแล้วจะกำลังจะฟื้นขึ้นมาเนี่ย บางคนเป็นแบบนั้นนะครับ ผมยังไม่เคยเจอเรื่องนี้ส่วนตัวนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมที่เป็นวิสัญญีแพทย์เคยเจอแล้ว เพราะว่าเขาใช้บ่อยกว่าผมนะ ผมใช้ใน ICU ไม่เคยเจอสักเคสที่เป็นแบบนั้นนะ แสดงว่าถ้าเกิดคุณใช้แล้วมีการปรับขนาดที่ดีๆมันไม่ค่อยเป็นปัญหา แต่ผมสงสัยว่าคนเนี้ยเขาฉีดเข้าไปแล้วปล่อยไว้งั้นแล้วปล่อยให้มันหมดจากร่างกายเองหรือเปล่า อาจจะเกิดปัญหาอย่างนั้นขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็คงต้องรอดูการสอบสวนของเขาต่อไปนะครับ ยา Propofol เนี่ยนะครับ มันยังมีแคลอรี่ที่สูงอีกด้วยนะครับ แคลอรี่ของมันเนี่ยมาจากไขมันล้วนๆเลย คือ 1.1 กิโลแคลอรี่ต่อ1 ซีซี ถ้าคุณได้เข้าไปเยอะคุณได้แคลอรี่สูง ตัวมันเองทำให้ไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายสูงได้ด้วย ถ้าสูงมากๆ เช่นเกิน 300 เราจะต้องหยุดให้ครับ เพราะว่าถ้ามันสูงมากๆเนี่ย มันจะมีปัญหาอยู่ 2-3 อย่าง อย่างแรกนะครับ อาจจะทำให้ตับอ่อนอักเสบได้ เวลาไตรกลีเซอไรด์มันสูงๆนะครับ อย่างที่ 2ทำให้เกิดภาวะที่น่ากลัวอย่างหนึ่ง เรียกว่า Propofol related infusion syndrome นะครับ คนพวกนี้ มันมักจะเกิดในคนที่ให้ขนาดสูงนะครับ แล้วก็นาน สูงในทางการแพทย์อันเนี้ยถ้าเป็นแพทย์ก็จะมีการออกสอบนะครับ คือสูงเกิน 4 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ นานเกิน 48 ชั่วโมงขึ้นไป ไอ้ตัวเลขตัวนี้ต้องจำให้แม่น เพราะว่า เราใช้จริงเราก็ต้องรู้พวกนี้นะครับ ถ้าไม่รู้นี่ก็คือแปลว่าคุณอาจจะใช้แล้วมีปัญหาก็ได้นะฮะ Propofol related infusion syndrome คือยาตัวเนี้ยมันไปยับยั้งการขน ตัวกรดไขมันเข้าสู่ไมโตคอนเดรียทำให้ไมโตคอนเดรียมันทำงานไม่ได้ สร้างพลังงานไม่ได้ พอมันสร้างพลังงานไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะใช้การหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน สร้างกรดแลคติกเข้ามาในร่างกายเยอะแยะ กล้ามเนื้อต่างๆขาดพลังงาน คนไข้เนี่ยเวลามีอาการนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีอาการกล้ามเนื้อสลาย rhabdomyolysis ค่าครีเอตินฟอสโฟไคเนสหรือ CPK เพิ่มขึ้นแสดงถึงการกล้ามเนื้อสลาย โพแทสเซียมในร่างกายสูง หัวใจเต้นช้าไม่ตอบสนองต่อยากระตุ้นหัวใจ นะครับ ความดันก็จะตก เดี๋ยวก็จะมีไตวาย แล้วก็จะเสียชีวิต ถ้าเราเจอแบบนี้ต้องรีบหยุดยาแล้ว โดยทั่วไปถ้าเราจะใช้ระยะเวลานานๆเนี่ย เราจะต้องมีการตรวจไขมันไตรกลีเซอไรด์ทุกประมาณอาทิตย์ละครั้ง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ต้องตรวจค่าอิเล็กโทรไลต์ต่างๆ โพแทสเซียม ค่า CPK อะไรพวกนี้อยู่เรื่อยๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่เกิดภาวะนี้ขึ้นมานะครับ แล้วคนที่เสี่ยงต่อภาวะนี้คือคนที่อายุน้อยด้วย อายุน้อย เพศชายนะครับ มีโรคทางระบบประสาทนะครับ หรือว่าป่วยหนักๆ พวกนี้ก็จะเสี่ยงแล้วเราจำเป็นจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด อันนี้เป็นภาวะที่อันตรายที่สุดของ Propofol ที่เกิดขึ้นได้นะครับ และรู้เลยไหมครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ให้เยอะไม่ได้ให้นาน มันก็มีรายงานการเกิดมาแล้ว เพียงเพราะว่าให้แค่ระยะสั้นๆในการทำหัตถการ อันนี้มี case report รายงานมาเรียบร้อยแล้วว่ามันก็เกิดได้ คือแล้วแต่ดวงเลยว่าคุณจะไปโชคร้ายเจอนี้หรือเปล่านะครับ ยังไม่หมดครับ Propofol มันไม่ได้หมดแค่นี้ มันมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ อย่างที่บอกหัวใจมีปัญหาเรื่องเต้นช้าได้นะครับ เต้นช้าอ้ออีกอย่างหนึ่ง Propofol เนี่ยเนื่องจากตัวเองมันเป็นไขมันนะครับ มันจะเป็นที่ที่เชื้อโรคชอบมาก เชื้อโรคทั้งแบคทีเรียทั้งเชื้อราเนี่ยชอบมันมาก แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าถ้าเกิดคุณเปิดขวดมาแล้วเนี่ย ขวดนั้นน่ะ คุณทิ้งไว้นานเกิน 6 ชั่วโมงไม่ได้ คุณต้องทิ้ง โยนทิ้งไปนะครับ ถ้าคุณเอาไปให้คนไข้แล้ว ไอ้พวกสายน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ที่บรรจุ Propofol เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคุณจะต้องทิ้งใน 12 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะใช้หมดไม่หมดก็ตาม ถ้าคุณใช้ต่อมีโอกาสที่จะมีแบคทีเรียเข้าไปเจริญเติบโต แล้วก็คนไข้ได้แบคทีเรียเข้าไปในร่างกายเกิดอะไรครับ ตายครับ ติดเชื้อได้รุนแรงนะครับ เข้าไปในหลอดเลือดตรงๆเลยนะฮะนั้นอันนี้ ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับ มีแคลอรี่สูงนะครับ มีเรื่องของตับอ่อนอักเสบ มีไตรกลีเซอไรด์สูงนะมีกล้ามเนื้อสลาย มีหัวใจเต้นช้า ความดันตก มีกดการหายใจนะครับ แล้วยังมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคพวกนี้อีกนะฮะ มีหลอดเลือดอักเสบได้ด้วยเนื่องจาก pH ของมันเนี่ยมันค่อนข้างเป็นด่างนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับ คือคนที่ใช้ Propofol เนี่ย บางคนนะปัสสาวะเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวเลย เราจะเรียกว่า green urine syndrome นะครับ มันเกิดจาก metabolite หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของ Propofol ในร่างกายออกมาเป็นสารที่สีเขียวๆนะครับ อันนี้ไม่อันตรายนะ มันไม่ได้ทำให้ไตวาย นะครับ แต่มันจะทำให้บางคนตกใจ คือใน ICU เนี่ยเราใช้ยาตัวนี้กันค่อนข้างบ่อยอะแล้วเราก็จะมี สายสวนปัสสาวะ แล้วก็เก็บไปในถุงปัสสาวะ บางคนเดินไปเห็น เฮ้ยทำไมปัสสาวะคนนี้มันเป็นสีเขียว มันเพราะอะไรนะครับ ผมก็จะบอกว่านั่นไงเห็นไอ้เสานั้นไหมที่เขาให้ยาสีขาวๆเนี่ย อันนั้นแหละที่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ปัสสาวะเป็นสีเขียว ไม่ต้องกังวลอะไร เดี๋ยวหยุดยามันก็หายนะครับ นี่แหละคือปัญหาเรื่อง Propofol ที่เราเจอได้นะครับ มีปัญหากับหลายระบบมากมายตั้งแต่สมองหลอดเลือดนะครับ ทางด้านของระบบมีตับอ่อนทางเดินอาหาร กล้ามเนื้อนะครับ อิเล็กโทรไลต์ไตต่างๆ มีครบเซตหมดทุกอย่าง ไมโตคอนเดรียก็อาจจะมีปัญหาถ้าเกิดคุณใช้ผิดใช้นาน หรือว่าใช้ในคนที่มีปัญหาไมโตคอนเดรียอยู่เก่า ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่งบอกยากนะ บางคนคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีปัญหานั้นหรือเปล่านะครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่เราไม่ใช้ Propofol ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญ แล้วเราไม่ใช่คนที่มีคนเฝ้าดูแลได้ดี ในคลินิกเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้เลย เพราะว่าบุคลากรน้อยนะครับ แล้วคนที่ดูแลได้มันมีไม่กี่คนถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเขาส่งโรงพยาบาลทันหรือเปล่า ไม่รู้ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าบุคลากรที่นั่นจะมีความสามารถเพียงพอในการช่วยเหลือคนไข้ในช่วงที่วิกฤตแบบนี้ได้หรือเปล่า นะครับ อย่าลืมนะ Propofol ถ้าเราใช้เนี่ยค่อยๆลดขนาดแล้วก็ให้คนไข้ตื่นมันไม่ใช่หยุดฉีดปุ๊บหยุดปั๊บแล้วก็ปล่อยไปเลยไอเนี้ยมักจะเกิดเรื่องนะครับ นะโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะรู้จักกับยาน้ำนมหรือ Propofol มากขึ้นนะครับแล้วก็ อย่าไปใช้นะครับถ้าคุณไปเจอตามสถานพยาบาลต่างๆนะครับที่มันไม่ใช่โรงพยาบาลอ่ะ แล้วมันมียาน้ำสีขาวๆอ่ะ คิดไว้ก่อนเลยไอเนี่ย Propofol เพราะมันไม่มียาตัวอื่นที่สีแบบนี้แล้วนะครับมีตัวนี้ตัวเดียวเลย นะครับ ถ้าถามเราหมอก็บอกว่ามันเป็นยาคลายกังวล เป็นยานอนหลับแบบ ยาชาแบบคลายกังวลอะไรพวกนี้ ขอดูก่อน ถ้ามันสีขาวคือ Propofol คุณอย่าใช้ การใช้ไอเนี่ยที่คลินิกมันผิดจริงๆเลยแหละนะครับแล้วคุณเกิดอะไรขึ้นมาต่อให้คุณฟ้องร้องเขาชนะครอบครัวคุณก็สูญเสียไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นใช้ในสถานพยาบาลนะครับขนาดสถานพยาบาลเองเขายังต้องมีคนมาติดตามอาการขณะที่คุณใช้อย่างใกล้ชิดไม่ฉะนั้นจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมานะกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณชัยอุยซินแล้วก็ครอบครัวอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ